ส่วนคดีฮั้วประมูลก่อสร้างโรงพักและแฟลตตำรวจที่นายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีกับพวกอีก 5 คนตกเป็นผู้ถูกกล่าวหานะคะวันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในชั้นอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นค่ะคือให้ยกฟ้องเพราะฉะนั้นถือว่าคดีนี้เป็นอันที่สิ้นสุดค่ะคดีนี้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกอีก 5 คนนะคะประกอบด้วยพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสัจจะคชหิรัญพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณบริษัท PCC Development and Construction จำกัดและนายวิษณุวิเศษสิงห์ในความผิดฐานร่วมกันกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการในการจัดจ้างโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจหรือโรงพักทดแทนและโครงการก่อสร้างอาคารที่พักหรือแฟลตตำรวจ 396 แห่งมูลค่าความเสียหายกว่า 5,000 ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2565 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองชั้นต้นพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยไม่มีความผิดพิพากษายกฟ้องต่อมาปปช.ยื่นอุทธรณ์คดีต่อค่ะและวันนี้ศาลก็ยืนตามคำพิพากษาเดิมโดยระบุว่าได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าการกระทำของนายสุเทพที่ได้อนุมัติโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจ 396 แห่งเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2552 โดยไม่ได้เสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเป็นดุลยพินิจที่สามารถทำได้ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบสัญญาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัท PCC ให้เป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะเชื่อได้ว่าเจ้าของโครงการได้ศึกษารายละเอียดมาเป็นอย่างดีแล้วจึงไม่ได้เป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 การกระทำของโจทก์ตามฟ้องจึงฟังไม่ขึ้น คำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองชั้นอุทธรณ์ทำให้จำเลยทั้ง 6 คนพ้นข้อกล่าวหาในคดีค่ะนายสุเทพเองก็บอกว่าคำพิพากษาของศาลพิสูจน์แล้วว่าที่ผ่านมาตลอด 10 ปีตนเองและพวกถูกใส่ร้ายแต่ก็ยืนยันนะคะว่าจะไม่กลับสู่เส้นทางทางการเมืองอีกหลังจากนี้จะหารือกับทีมกฎหมายอาจจะฟ้องกลับปปช.ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
ควรจะต้องปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง คนที่ควรจะต้องรับผิดชอบอย่างยิ่งวันนี้คือคณะกรรมการปปช.ซึ่งรู้ข้อเท็จจริงดีทุกอย่างแต่ก็ ยังดำเนินคดีกับผม ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญา ตัดสินแล้วว่าผมไม่ผิดก็ยังอุทธรณ์อีกนะเรียกว่าดื้อรั้นนะตอนจะฟ้องนั่นอัยการเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วก็ยังจะฟ้องเองอีก ผมคิดว่า คณะกรรมการปปช.ควรพิจารณาตัวเอง สร้างความเสียหายกับผมมาก ทำให้ผมเดือดร้อนมาเป็น10 ปี เสียชื่อเสียเสียงไปไม่รู้เท่าไหร่
เรามองไปถึงขั้นตอนการที่จะฟ้องร้องหรือว่าเรียกร้องให้เกิดการเยียวยาในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชื่อเสียง
เยียวยาหรือไม่เนี่ยผมไม่สนใจอะนะเพราะว่าไม่ได้ไปตั้งใจจะไปเรียกร้องอะไร แต่ว่าผมก็จะปรึกษากับที่ปรึกษากฎหมายกับทนายของผม ผมถ้าเป็นมีช่องทางที่ผมดำเนินคดีกับปปช.ได้เนี่ย ผมจะดำเนินคดีกับปปช.
สำหรับการไปฟังคำพิพากษาของศาลในวันนี้นะคะก็เป็นสถานที่เดียวกับที่นายทักษิณต้องไปรับฟังคำสั่งศาลหลังเดินทางกลับมาไทยค่ะนายสุเทพเองก็บอกไว้ตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่จะเข้าฟังคำพิจารณาของศาลนะคะว่า มาเนี่ยก็คงจะไม่ได้เจอกับนายทักษิณหรอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการจัดแบ่งห้องการพิจารณาคดีไว้คนละห้องกันแต่ก็ฝากบอกถึงนายทักษิณนะคะว่าตัดสินใจถูกแล้วที่กลับมาประเทศไทยแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมาไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้ชิงชังอะไรกันเป็นการส่วนตัวเพียงแต่ส่วนตัวเนี่ยเห็นว่านายทักษิณอาจจะใช้อำนาจโดยมิชอบและการกลับมาของนายทักษิณส่วนตัวก็ไม่ได้มองว่ามีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษแต่ถ้าหากกลับมาแล้วระบบทักษิณฟื้นคืนชีพอีกก็จะมีคนออกมาต่อต้านอีกอันนี้คือ การแสดงความคิดเห็นของนายสุเทพ เทือกสุบรรณนะคะ
ที่พวกผมกปปส.ออกมาเดินกระบวนต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ยเพราะเห็นว่าระบอบทักษิณ ไม่เคารพ ระบอบประชาธิปไตยหรือไม่เคารพหลักการ ไม่มีอะไรเรื่องส่วนตัว คุณทักษิณคิดถูกละ ที่ เคารพ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วก็เคารพกระบวนการยุติธรรม ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขหรอกมีเงินเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านก็ไม่มีความสุขผมเข้าใจ
ค่ะคุณสุเทพคะบางกระแสก็จับตามองว่าจริงๆคุณทักษิณอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแต่เชื่อมั่นในขั้วอำนาจที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในมือของตัวเองเลยกลับมาในช่วงนี้คุณสุเทพเห็นยังไงกับเรื่องนี้
เราในสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้เนี่ย ผมว่าเราทุกฝ่ายพยายามมอง โลกในแง่ดีหน่อยนะมองสถานการณ์ ตามความเป็นจริง ส่วนความเป็นจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นหน้าที่พวกเราคนไทยที่ต้องแก้ไขกันต่อไป วันนี้ผมก็มองในแง่ดีว่าคุณทักษิณหลังจากที่หนีคดีไปเกือบ20 ปีแล้วก็ตัดสินใจว่ากลับบ้านดีกว่าผมก็บอกว่าคุณทักษิณคิดถูก ผมไม่มีข้อสงสัยว่าคุณทักษิณมาด้วยเหตุผลพิเศษอะไร นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทักษิณมาแล้ว ระบอบทักษิณฟื้นชีพขึ้นมาอีก ก็คงจะมีประชาชนที่ออกมาทำหน้าที่เหมือนที่พวกผมทำเมื่อคราวที่แล้ว